ยึดมากก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าไม่ยึดปล่อยวางก็ไม่มีความทุกข์ค่ะ นี่ถึงว่านะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนเราว่าจงปล่อยวางว่างละนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เราเข้าใจและเราท่องเรื่องนี้นะคะมาชนิดที่สามารถจดจำได้ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญมันก็คือว่าเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะบริหารสภาวะจิตเราเป็นแบบที่ปล่อยวางได้จริงหรือไม่นะคะนี่คือข้อสำคัญ ถ้าเราจะเข้าสู่ในกระบวนการที่จะปล่อยวางว่างละในสิ่งที่นะคะไม่เกิดทุกข์ได้แล้วเราก็จงไว้ใจตัวเองค่ะ จงรักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขค่ะ และเมื่อไหร่ที่รักตัวเองจนล้นอกแล้ว จงแบ่งปันความรักของตัวเองให้กับผู้คนอื่นๆอย่างไร้เงื่อนไขด้วยค่ะ เมื่อคุณมาตรงจุดนี้นะคะ ความรักนี่แหละจะพยุงเรื่องราวต่างๆ ให้คุณปล่อยวางว่างละอิสระจากนะคะการยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง เพราะคุณจะเข้าใจแล้วว่าแก่นสารที่สุดมันอยู่ความรักอย่างไร้เงื่อนไขที่พวกเราทุกคนกำลังจะส่งสารและข้อมูลตรงนี้ให้กับทุกคนเข้ามาเป็นตัวที่จะเยียวยาและโอบอุ้มนะคะชีวิตของตัวเองได้ และนี่แหละคุณจะเข้าสู่กระบวนการที่จะนะคะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น เมื่อรักอย่างไร้เงื่อนไขเข้ามา คุณจะอภัยให้กับผู้อื่น และอภัยให้กับตัวเองได้อย่างไร้ขีดจำกัดด้วยค่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ